สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับที่นี่ช่องหมายแคมป์นะฮะ สำหรับช่องหมายแคมป์นะครับ เป็นช่องที่จะมาแนะนำและอัปเดตนะครับ จุดแคมปิ้งต่างๆนะฮะ ให้เพื่อนๆทราบอย่างละเอียดนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ จุดหมายของเรานะครับ เราปักหมุดกันที่แก่งสวยธารใสนะครับ เราเดินทางตาม จี พี เอส นะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสระบุรีนะฮะ ก็จะผ่านน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ จุดนี้นะฮะ เราวิ่งผ่านน้ำตกไปนะครับ ครับ เราเดินทางตามเส้นทางของ จี พี เอส นะฮะ ที่กำหนดไว้นะครับ เส้นทางตรงนี้นะครับ เราก็ใกล้ที่จะถึงจุดหมายแล้วนะฮะ ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหลงนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับ ลานกางเต็นท์นะฮะ แก่งสวยธารใสนะฮะ นี่ครับ ครับ และสำหรับจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดสิ้นสุด จี พี เอส นะฮะ เราถึงแล้วนะฮะ ที่นี่ฮะ แก่งสวยธารใสครับ ครับผม และเมื่อมาถึงจุดนี้นะฮะ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะได้สัมผัสกันนะฮะ ก็คือเสียงสายน้ำครับ ที่ไหลเป็นน้ำตกลงมาครับ ครับ และสำหรับจุดนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาติดต่อการกางเต็นท์ได้ที่จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งร้านค้านะครับ จำหน่ายเครื่องดื่มต่างๆนะครับ สำหรับที่นี่นะฮะ แก่งสวยธารใสนะครับ น้ำนะฮะ จะมีให้เล่นตลอดทั้งปีเลยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดนะฮะ กำลังมองหาอาที่แคมปิ้งกับบรรยากาศริมน้ำนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่สุดยอดอีกที่หนึ่งครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ลานกางเต็นท์บ้างนะฮะ สำหรับพื้นที่การกางเต็นท์นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นลานดินนะฮะ ติดริมน้ำนะครับ เพื่อนๆท่านใดมาก่อนก็สามารถปักสมอกางเต็นท์กันได้เลยครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่บริเวณการกางเต็นท์นะครับห้องน้ำก็จะมีด้วยกันสี่ห้องนะครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นห้องสุขาและห้องอาบน้ำในตัวนะฮะ ครับแล้วเมื่อเราสำรวจพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วนะฮะจุดต่อไปนะฮะเราก็จะทำการปักสมอนะฮะซึ่งผมเลือกทำเลตรงนี้ครับผม ครับและอัตราค่าบริการในการกางเต็นท์ของที่นี่นะฮะก็เก็บเพียงท่านละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับผม และยังมีไฟฟ้าให้เราใช้ด้วยนะฮะเพื่อนๆสามารถนำปลั๊กมาต่อพ่วงใช้ไฟฟ้าได้ด้วยครับ สำหรับที่นี่นะฮะพื้นที่ลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่นะฮะอยู่ใต้ร่มไม้นะครับเราจะไม่ค่อยโดนแดดกันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับที่นี่ สบายมากๆครับ เมื่อบรรยากาศได้ขนาดนี้นะฮะก็จะพลาดไม่ได้กับ เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วแล้วครับ สำหรับลานกางเต็นท์ของที่นี่นะฮะแก่งสวยธารใสนะครับเพื่อนๆควรที่จะโทรมาจองหรือโทรมาสอบถามทางพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการแคมปิ้งครับ สำหรับที่นี่นะครับสามารถประกอบอาหารได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสะดวกที่จะประกอบอาหารทานเองก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ไม่สะดวกในการประกอบอาหารนะฮะก็มีเบอร์โทรนะครับ สั่งอาหารนะครับจากด้านนอกเขาจะมาส่งให้เพื่อนๆถึงด้านในนะครับ แล้วก็มีพวกหมูกระทะ แล้วก็อาหารจานด่วนประมาณนี้ฮะ ครับและสำหรับพื้นที่เล่นน้ำนะครับ ก็จะมีจุดที่ตื้นบ้างลึกบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะหรือว่ามีเด็กๆนะครับ ที่นี่นะฮะมีบริการเสื้อชูชีพให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับยามเย็นยามค่ำคืนนะครับ ที่นี่ก็มีไฟฟ้านะครับ ไฟส่องสว่างครับ ให้เราด้วยนะครับ ครับและสำหรับบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่นะฮะก็สวยงามไม่ใช่เล่นเลยนะฮะเพื่อนๆ เริ่มเช้าวันใหม่ กับบรรยากาศที่เย็นสบาย นอนฟังเสียงน้ำตกไหลทั้งคืน บรรยากาศฟิลมากครับ และยิ่งถ้าได้กาแฟดีๆสักแก้วนะฮะ สวรรค์เลยฮะ สำหรับบรรยากาศในการพักผ่อนสำหรับเมื่อคืนนะฮะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นครับ เย็นจนถึงหนาวนะฮะ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้ากลัวหนาวนะครับ ก็เตรียมผ้าห่มมาด้วยนะฮะ แต่ท่านใดนะฮะ กลัวที่จะร้อนนะครับ ก็สามารถนำพัดลมมาได้ด้วยนะฮะ ครับและทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นรายละเอียดและบรรยากาศของที่นี่ฮะแก่งสวยธารใสสระบุรีครับ เพื่อนๆท่านใดนะฮะที่มองหาการแคมปิ้งไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับโซนสระบุรีนะครับผมต้องขอแนะนำว่าเป็นที่นี่เลยฮะติดริมน้ำ ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ อย่างแท้จริงเลยครับ ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดการอัปเดตของหมายแคมป์นะครับเพื่อนๆสามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้นะฮะแล้วเรามาอัปเดต อี พี หน้าไปพร้อมๆกันนะฮะ สำหรับ อี พี นี้นะฮะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับขอบคุณครับผม